สวัสดีครับ วันนี้ พ่อสาด family พาเด็กๆมา เที่ยววัด สะพาน หลวงพ่อเกิด วัดสะพานอยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ผมก็ไม่เคยมามาครับมาครั้งแรก ขับรถวนไปหาหาทางเข้าไม่เจอ ขับวนไป มาหนูๆไปเดินมาเนี่ย เป็นพระเกจิของอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก หลวงพ่อเกิดนี่ก็ ประวัติก็ ผมก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่อะ เขาเมื่อก่อนนี้เขาศักดิ์สิทธิ์ ไปไปเร็วๆเข้าไป วันนี้เด็กน้อยไม่ไปโรงเรียนออกมาฉีดวัคซีนก็เลยพามา ไหว้หลวงพ่อ มาเปิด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 ค่ะเปิดอ๋อนึกว่าเขาปิดนั่น เปิดค่ะ หนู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 เดินข้ามนะลูกเดินข้ามนะเดี๋ยวหนูจะเหยียบนะ เขาเรียกว่าพระแม่ธรณีหนูจะเหยียบนะลูก เออข้ามไปเถอะปู่ย่าตายายบอกไว้ โอเค สาธุสาธุครับ เอานั่งไหว้ครับผม นี่คือหลวงพ่อเกิด สาธุสาธุครับใครเห็นคลิปนี้ ก็เชิญมาเที่ยวมากราบไหว้องค์ท่านได้นะครับ ครับประวัติหลวงพ่อเกิดครับที่ระลึก ฉลอง สมศักดิ์พระครูพิสาร ธรรมประยูรพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สาธุสาธุสาธุครับ